ลองถอดแว่นมันจะเป็นยังไง เออ
แสบตาก็ใส่ไม่ได้เลยแดดแม่งเข้าหน้าวันนี้
วันนี้นะครับก็ตามสัญญานะครับ เราก็จะมาทำรีวิวนะครับ เจ้า Vespa นะครับ Sprint S หนึ่งร้อยห้าสิบ i-Get เอ บี เอส จอสี tft นะครับ วันนี้ผมได้ ทดลองนะครับ จาก feeling การใช้งานจริง ๆ นะครับ ว่าความรู้สึกยังไงนะ ก็ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กดติดตามให้กับช่องคนดีสตูดิโอด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือว่าสาระดีๆที่ผมจะผลิตขึ้นมาในอนาคตนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองด้วย ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นสเปครถนะครับ เป็นสเปคตาม spec sheet นะครับ ซึ่งผมเองไม่ได้รู้สึกหรอกว่ามัน มีความแตกต่างยังไงนะ กับรุ่นที่ผมใช้ก่อนหน้านี้เท้าความก่อนผมใช้เป็นตัว Vespa Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ i-Get เหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างกันที่ทรง ทรงที่ต่างกันก็คือเจ้าไฟหน้านะครับที่เป็นไฟกลมนะครับ แล้วก็ จอที่มันเป็น จอรูปแบบขาวดำนะครับ ไม่ใช่จอสี tft เหมือนตัวนี้นะ แต่ว่า feeling เนี่ยการขี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ จากที่ขี่มา เรามาดูจุดที่มันผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเด่นที่ซื้อเจ้าตัวนี้มาเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะขั้นแรกนะครับเรามาดูที่จุดเด่นเลยที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะก็คือเจ้าหน้าจอนะครับ จอที่ให้มานี่เป็นจอ tft นะ เรามาดูนี่ นี่ ความไฮเทคของมันเนี่ยก็คือมันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไอคอนตรงนี้ไหมครับนี่มันจะมีสามไอคอนนะไอคอนแรกก็คือขึ้นว่ามีการเชื่อมต่อบลูทูธกับ สมาร์ทโฟนอยู่เป็นรูปรถเวสป้าใช่ไหมเขียนว่าอะไรนะ V อะไรนะ
วี เอ็ม พี
วี เอ็ม พี ย่อมาจาก
Vespa Multimedia
Panel หรือเปล่า
Panel ใช่
Nope. Vespa Multimedia Panel เนี่ยหลังจากที่ลองใช้มานะ มันก็คือเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะ
ทำงานผ่านโทรศัพท์ได้เลย
นี่
นี่ผ่านแอปมาเลย
นี่เห็นไหม
โคตรเท่
เจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มันคือแอปพลิเคชันของทาง Vespa ที่เขียนขึ้นมาไว้สำหรับควบคุมหน้าจอเจ้าตัวอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เลยนะครับ
สุดจัด
นะ เดี๋ยวผมจะกดเชื่อมต่อก่อนนะนี่ผมกด Connect ไปเลยนะครับ
อันนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
นั่นนะรอ Connect ก่อน
ข้างหน้านี่ไง
นี่
เขียวมาเลย
ขึ้นเขียวมาแสดงว่าตอนนี้ทางแอปพลิเคชันกับรถมีการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้เชื่อมต่อกับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะก็คือ ดูนะครับระยะทางที่วิ่งไปนะ พวกระยะทางพวกค่าเวเลตเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะ นี่ stat นะครับ การวิ่งระยะทางการวิ่งอะไรพวกเนี้ยมันก็สามารถดูได้แบบละเอียดเลย ก็ หลังจากที่เชื่อมต่อนะมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวไอคอนสีเขียวสองอันละส่วนสุดท้ายหมวกกันน็อกเนี่ยมันก็คือการเชื่อมต่อเข้ากับพวกอินเตอร์คอมหรือว่าบลูทูธติดหมวกกันน็อก
อืม
เพราะว่าจำเป็นต้องมีการเชื่อมเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ย ไม่ละสายตาบนท้องถนนแล้วก็สามารถที่จะใช้งานคำสั่งเสียงได้โดยที่เราไม่ต้องมาจอดรถหรือว่าเอามือออกจากแฮนด์เลยนะครับมันเป็นจุดที่เขาทำมาเพื่อความ safety ของผู้ขับขี่นะครับผมก็เลยคิดว่ามันจำเป็นต้องมีส่วนของการเชื่อมบลูทูธหมวกกันน็อกนะครับ เรามาดูหน่อย
ก็ถ้าในจอที่เราเห็นมีแจ้งเตือนขึ้นมาด้านซ้ายบนก็จะเป็นนาฬิกา
นี่ อ่ะมีนาฬิกาบอกด้วย
อ่า
ปกตินะ
ปกติจะมีทุกคัน
ใช่
ตรงกลางขึ้นมาหน่อยอันนี้จะเป็นรูปตั้งค่าใช่ไหม
อ่ะมีรูปตั้งค่าสามารถเข้าไป setting ได้นะ
เข้ามาตั้งค่าได้ สุดยอดทางขวา
อ่าทางขวาก็จะเป็นองศาของอุณหภูมิ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันเกจน้ำมันตอนนี้เต็มถังเนาะ
อ่า อ่าดิจิตอลห้าขีดนะครับ
โอเค
และที่เหลือก็จะเป็นไฟ
แจ้งเตือนน้ำมันเครื่อง
ปกติ เอ บี เอส
แจ้งเตือน เอ บี เอส
หัวฉีดน้ำมันเครื่อง
ฝั่งนี้จะมีไฟแจ้งเตือนน้ำมัน
อ่าน้ำมัน
มีไฟสูงมีไฟเลี้ยวไฟซ้ายไฟขวา
อืม
แล้วในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้าง
ที่จริงอ่ะมันจะมีลูกเล่นตรงแอปพลิเคชันตรงนี้เลย ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับ map หรือว่าแผนที่ก็ที่จริงอ่ะหน้าจอตรงนี้มันสามารถที่จะแสดงเป็นแผนที่ map หรือว่าตัวคล้ายๆ Google Map แต่มันใช้เป็น Here Map แทน
อ๋อ
แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือมันต้องเชื่อมต่อกับ
หมวกกันน็อกด้วย
หมวกกันน็อกก่อนเพราะว่า
เพื่อเราจะได้ฟังเสียงแล้วก็สั่ง
ด้านความปลอด ใช่อ่าซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้
ใช้สองอย่าง
pair ตรงนั้นนะก็ไม่สามารถที่จะรีวิวได้นะครับ
ส่วนตัว โอเค
โอเคจุดนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้
สิ่งที่มาใหม่คืออะไรบ้าง
ที่จริงตัวนี้มันเป็นโฉมเดิมเลยของเจ้า Sprint S หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็คือมีกระจกที่มันเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ เจ้าไฟเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sprint เลยนะครับ จุดที่แตกต่างจริงๆเลยนะก็จอเลยคือรุ่นนี้เราจะดูที่จออย่างเดียว ครับ
แม่งมายืนเกาตรงนี้
น้อง
แม่พี่เกาตั้งเยอะตั้งแยะนอนลุกนะ
จะต่างกันที่มีการเพิ่มจอที่เป็น tft เข้ามานะครับแล้วก็สีที่ระบุว่ามันเป็นของโฉมปัจจุบันก็คือจะเป็นสีดำด้าน ตัดกับทางสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
ถ้าโฉมเก่านี่สีดำมีปะ
สีดำมันมีนะแต่มันส่วนใหญ่อะสีหลักมันจะมีสีดำสีขาวสีแม่สีอยู่แล้ว
อืม
สีหลักๆแต่ว่ามันจะต่างกันตรงตัด นี่ไอ้พวกตอนตัดเนี่ย
อืมจุดตัด
ที่มันจะสามารถแบ่งได้ว่ามันเป็นรุ่นของโฉมปีไหน
อ่า
เนี่ยที่มันต่างกันอยู่นะครับใครที่ใช้งานเจ้าตัวสปรินต์อยู่แล้วที่เป็นโฉมเก่าอะไรเนี่ย feeling ไม่ต่างกันนะครับจะต่างกันตรงที่มีหน้าจอที่ดูไฮเทคขึ้นก็แค่นั้นเองนะครับ
จุดต่อไปไอเกตเนี่ยเออไอเกตนี่มีมานานยัง
โอ้ i-Get มีมาหลายปีมากๆในสามร้อยเครื่องยนต์สามร้อยตอนนี้มันก็จะมีเครื่องยนต์ เอช พี อี หรือว่า High Performance Engine ขึ้นมา
เยลู
นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มันเป็นตัวใหม่กว่า i-Get ล่ะแต่มันยังไม่ได้ถูกเอามาใช้ในเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับก็เลยยังไม่ได้เห็นในโฉมนี้นะคิดว่าในโฉมหน้าของหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยทาง Vespa น่าจะนำเครื่องยนต์ เอช พี อี มาใช้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
เอ บี เอส นี่หน้าหลังหรอ
ไม่ใช่ เจ้า เอ บี เอส ที่ให้มาเนี่ยจะมีเฉพาะข้างหน้า เป็นเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ เป็นดิสเบรก เอ บี เอส ส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก เออจะเป็นดรัมเบรก feeling ของเบรกเนี่ยก็คือหนึบดี เพราะว่าตัวเครื่องยนต์มันแค่ ร้อยห้าสิบ นะ ไม่มีตัวกำลังม้าที่มันสูงที่จะต้องใช้แบบเบรกที่มันเป็น เอ บี เอส หน้าหลังอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างหนึบ อีกจุดหนึ่งคือโช้ค
โช้คทำไมยัง
โช้คที่ให้มาเนี่ยไอ้นี้จำสเปคไม่ได้ก็คือเดี๋ยวขึ้นสเปคให้ดูนะครับของโช้คโช้คเดิมโรงงานนะครับ
อืม
feeling การใช้งานจริงก็คือมันยังมีความกระด้างนิดๆแต่ก็ไม่ได้มากสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องช่วงล่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย ก็ค่อนข้างที่จะแบบดูแบบผู้ดีหน่อย เพราะว่าโช้คเดิมจะค่อนข้างสูง ตัวรถค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมให้ดูหลังจากที่ขึ้นบนรถแล้วเนี่ย
ผู้ผู้ขี่ความสูงเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ได้ดูนะอ่ะนี่ นี่เต็มไม่เต็มเท้าด้วย ซูมเข้ามาเลย นี่อย่างนี้เลย มีใครอย่างนิดนึง นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะอืม
ความสูงเยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูความสูงของอีกคนนึง มาดูความสูงของเพื่อนผมนะอันนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ โอ้โห
ไม่มีผลอะไรกับคนความสูงร้อยแปดสิบห้าผมคันนี้
อ่า ครับเนี่ยครับ ก็คือสำหรับคนที่สูงอยู่แล้วนี่ก็ไม่ต้องซีเรียส
ถ้าเราถอยมาหลังหน่อยก็ยังถึงอยู่สบาย
โอ้โห นี่ถอยมาเกือบจะสุดแล้วนะเนี่ยนะ
ส้นเท้าก็ยังติดพื้นอยู่
อืม สบายเลย โอเค
ถ้าถามว่าผู้หญิงขี่ได้ไหมก็โอเคนะจิกๆนิดหน่อยแต่รถมันก็ไม่ได้หนักนะ
มีคนถามนะ ว่าการขึ้นขาคู่เนี่ย ขาตั้งคู่แล้วกัน ขาตั้งเขาเรียกว่า service stand ขึ้นยากไหมสำหรับเวสป้านะสำหรับผมผมคิดว่าขึ้นง่ายมากนะครับ วิธีการเนี่ยก็จับอย่างเงี้ย เหยียบเบาๆเลยเนี่ยเหยียบเงี้ย แล้วก็ออกแรงเหยียบเหยียบที่เท้าลงไปนะนี่อย่างนี้ปึ๊บเบาๆเลยนะ หลังจากที่ลองเทียบกับรถญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกสกูปปี้ไอสกูปปี้ไอขึ้นยากกว่านะ ทั้งทั้งที่เล็กกว่า เพราะว่าจะเป็นที่ balance ของมันอ่ะ ค่อนข้างที่จะยากกว่า
แล้วการเอาลงอ่ะส่วนมากส่วนมากเอาขึ้นได้เอาลงไม่ค่อยจะได้กัน
ก็ เอาลงมันมีสองวิธี คือถ้าเกิดคนที่ขายาวอยู่แล้วก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปแล้วก็ผลักไปเลยใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ผลักไปข้างหน้า อันนี้ผมก็ไม่เต็มพื้นนะ แต่ก็ทำได้อยู่ เนี่ยก็ไปข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน กับอีกวิธีหนึ่งก็คือจับรถแล้วก็ค่อยเอาลงได้เหมือนกัน อย่างเช่นอย่างนี้ ก็วิธีการก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คือผลักไปข้างหน้า เนี่ย
แต่แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะครับผมให้เอาขาตั้งข้างลงก่อนนะครับผม
เออตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ได้
เออพูดถึงขาตั้งข้าง
คน
ขาตั้งข้างเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของทางเวสป้าเลย เพราะว่ามีการรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ไม่ใช่ตัวผมเองนะ มันทำพิษ <laughs> มาดูทำไมมันทำพิษ มันมีระยะเขาเรียกว่าระยะเซอร์ surface หรือว่าระยะของการแตะดินเนี่ย พื้นดินเนี่ยนิดเดียวเอง
โคตรเล็ก
เล็กมาก มันมีหลายท่านนะ ที่อยู่ในเวสป้าเนี่ย อยู่ในกลุ่มเวสป้า community เนี่ยเขาบ่นมานะว่า ถ้าไม่อยากให้เวสป้าของคุณล้มเนี่ยก็อย่าไม่เชื่อใจขาตั้งขาตั้งข้าง <laughs> ให้ใช้ขึ้นให้ใช้ service stand หรือว่าขาตั้ง service ขาตั้งคู่แทนนะครับ
คือเน้นเน้นขึ้นขาขาขาตั้งคู่ดีกว่า
ใช่ เพราะว่ามันมีหลายครั้งเพราะยิ่งถ้ามาจอดที่ดินอย่างนี้นะ ถ้าผม แนะนำเลยก็ควรจะใช้พวกของแต่งเพิ่มอย่างเช่นพวกตีนเป็ดที่อยู่ในพวก touring นะครับรถการแต่งรถ touring เนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้หน้าสัมผัสพื้นดินมันมากขึ้น
อืม
เพื่อลดโอกาสการที่มันเกิดอุบัติเหตุดินยุบหรือว่าจอดในพื้นที่ที่มันแบบ อ่าไม่สม่ำเสมอ ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับ ก็แนะนำแนะนำเลยจุดนี้ อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือลายเบาะ ที่ผมคิดว่าโอเค ไม่ต้องไปหุ้มแล้ว <laughs> ค่อนข้างดีเลยสวยมากสปอร์ตมาก ลวดลายจะเป็นแบบเขาเรียกว่า diamond หรือว่าเรียกว่าเพชรนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนี่ผมชอบมากเลยนะลายอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าใช้เป็นนานๆมันจะเป็นรอยง่ายหรือเปล่า
ก็ถ้าโดนน้องแมวก็มีบ้างนะ
อ่า ใครที่มีแมวก็แนะนำนะครับ ก็เอาแมวไปเก็บ <laughs> นะครับ เอาไม่ล้อเล่นเนี่ยล้อเล่น
เอารถไว้ใช้ครับเอาแมวไปเก็บ
ครับ อ่าเรามาดูใต้เบาะกันอีกจุดหนึ่ง
วิธีเปิดใต้เบาะยังไง
วิธีเปิดใต้เบาะของ Vespa มีอยู่สองวิธีด้วยกัน ก็คือการกดปุ่มตรงนี้ จะได้ยินเสียงดังแกรกเข้ามานะ
อ๋อ
อันนี้คือการเปิดแบบไฟฟ้านะครับ การจะเปิดแบบนี้ได้เนี่ยต้องเลื่อนอ่ากุญแจไปที่เนี่ย อ่า step นี้ก่อน step on ก่อน เห็นว่า on ปะ
อ่ะ
อ่า step on ก่อนถึงจะสามารถเปิด กดตรงนี้แล้วก็ให้ ไฟฟ้ามันทำการเปิดเบาะได้กับอีกวิธีหนึ่งใครที่แบบ เปิดด้วยไฟฟ้าไม่ได้หรือไฟฟ้ามีปัญหาเนี่ยก็ใช้วิธีการอย่างนี้ครับ ให้เปิดเก๊ะข้างหน้าก่อน วิธีการเปิดเก๊ะหน้าก็คือกดกุญแจเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีจุดนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันสามารถง้างได้เป็นแบบ อ่า manual แต่ผมปิดเบาะก่อนนะกดนี้
อ๋อ
นี่ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบใช้ปุ่มแล้วไม่ได้เนาะจุดเด่นของเวสป้าคืออะไร นี่เลย ลังใส่น้ำแข็ง
เย็น
ครับ ก็ใครที่แบบออกทริปกับเพื่อนๆนะ ไม่มีที่ใส่น้ำแข็งก็
สายเบียร์
ครับ
สายเบียร์สายเหล้า
<laughs> ใช้ได้เลย
ยกกล่องออกมีอะไรบ้างได้ครับ
ข้างล่างมีอะไรเนี่ย
นี
โอ้เค่รื่องยนต์เลย
นี่ครับมองลงมาก็จะเห็นเป็นเครื่องยนต์ ก็ ฝากถึงขโมยทุกท่านนะครับผมถ้าจะเอาเครื่องยนต์ก็ถอดกล่องออกก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ด้านในด้านในเนี่ยเนี่ยคืออะไรนี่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 อ่า
อ๋อนี่มันมีนี่มาด้วย เดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เขาจะมีแบบ eco sticker
เนี่ย
บอกว่าการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศเป็นยังไงนะ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกผ่าน Euro four ด้วย
อืมยูโรโฟ
เนี่ยมกมกนี่ของไทยป่ะ
ตัวกองไก
ครับ Euro four เนาะผ่านมาตรฐาน
แล้วก็
Euro four
นี่ก็เคลมการกินน้ำมันไว้เท่าไหร่เนี่ยนะ
สามสิบแปดจุดห้ากิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ปะ
ใช่ไหม <laughs> ก็
ใช้ใช้จริงได้ปะ
ที่ใช้จริงก็เติมเต็มถังถังนี้เจ็ดลิตรนะครับ เติมเต็มถังก็วิ่งได้ประมาณสองร้อยกิโล เราไปหารดู
การหน้าโอเคอยู่
นะครับ ประมาณนั้นไหม
ไว้ขึ้นคำนวณนะ
อ่าเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะราคารถนี่ติดไว้เลยผมไม่ต้องบอกแล้วอ่ะนี่ เห็นว่าเนี่ยข้างล่างโอ้โหนะ
ชัดเจน
ครับก็ถ้าเกิดคุณพ่อบ้านนะที่ต้องการจะซื้อมาแล้วก็ไม่อยากให้คุณแม่บ้านรู้นะครับก็ให้เอาสติกเกอร์ออกก่อน
ลอกทิ้ง
ลอกก่อนนะครับ
ลอกทิ้งอย่าเก็บไว้
อย่าเก็บเอาไว้นะนี่ไม่พูดถึงไม่ได้คลิปที่แล้วพูดไปแล้ว เติมน้ำมันนะ ตรงนี้เลยที่ที่เขียนว่าแก๊สโซลีน นะครับนี่ การเติมน้ำมันของเวสป้าตรงนี้เป็นเป็นแกลลอนน้ำมันที่ ไม่มีเขาเรียกว่าตัวตัดน้ำมันนะครับสำหรับคนที่ไปเติมตามปั๊มอะไรเงี้ย เด็กปั๊มก็จะบ่นไม่ใช่เด็กปั๊มบ่นเจ้าของรถจะบ่นเด็กปั๊มว่าเติมยังไงทำไมถึงล้นนะครับเนื่องจากมันไม่มีระบบ เซ็นเซอร์การตัดเมื่อน้ำมันเต็มเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบตอนเราไปเติมน้ำมันเข้าเข้ารถอ่าคันคันอื่นๆนะที่ไม่ใช่เวสป้าเนี่ย พอใกล้จะเต็มน้ำมันก็จะตัดอัตโนมัติใช่ไหมครับแต่เจ้านี่มันไม่มีนะครับ สิ่งที่ชุมชนชาวเวสป้าทำกันนะครับคือเจ้านี่ครับ มาดู ผ้านี่เลยเนี่ยทำขึ้นมาโดยเฉพาะ นี่เห็นไหม เห็นไหม
ผ้าจอรู
ไอ้นี้คือมันไม่ได้ขาดโดยโดยอุบัติเหตุหรือว่าอะไรนะมันคือการทำจงใจให้มันขาดนะครับเพื่ออะไรนะครับมาดูตรงนี้เลยู
ผ้าจอร
เอฟเฟกต์มันมันมันแค่นี้เองนี่ แค่นี้เอง
อ๋อใช้ห่อรูไว้ก่อน
เพราะอะไรเพราะว่า
โอ้แน่นอน
หกแน่นอนใช่
หกแน่นอนใช้ไว้ก่อน
แล้วยิ่งถ้ารถเป็นสีด้านด้วยถ้าน้ำมันลงไปที่ชุดสีนะ ถ้าไม่รีบเช็ดหรืออะไรนะชุดสีด่างแน่นอนนะเตือนไว้นิดนึงนะครับจุดนี้ มีกันไว้นะฝากไปถึง
จัดไป
Vespa Thailand หรือว่าตัวแทนจำหน่าย Vespa นะครับทั่วไทยควรจะแถม ผ้าแบบนี้ที่มันแบบพรีเมียมให้กับลูกค้าหน่อยก็ได้นะนี่
จอรู้ให้ผมหน่อย
จอลุยผมด้วยนะ
เออจอรู้ให้ผมด้วย
โอเค มาดูเก๊หน้านะครับของ Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบนะวิธีการเปิดนะก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือเลื่อนกุญแจเป็น on ก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับใช้แรงกดเข้าไป นี่ก็จะเปิดออกมาได้ เรามาดูว่าข้างในมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันค่อนข้างแคบเลยนะก็คือใส่โทรศัพท์หรือว่าใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะมือผมล้วงเข้าไป เลยติดเต็มแล้วแค่นี้ แค่นี้เองนะมันลึกแค่นี้ตรงนี้นี่ มันมี
อันนั้นคืออะไร
นี่
อ๋อ ยู เอส บี
เป็น ยู เอส บี ไม่ใช่ Type C นะครับเป็น ยู เอส บี ตัว สองจุดศูนย์ นะไม่ใช่ สามจุดศูนย์ ด้วยไว้ชาร์จ โทรศัพท์เฉยๆนะครับใครที่มีสายชาร์จเล็กๆเนี่ยก็ใส่แล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้ได้ นะครับแต่ผมแนะนำนิดนึงควรจะมีผ้าหรือมีอะไรที่มันกันโทรศัพท์ของเพื่อนๆหน่อยนะ ค่อนข้างคมเลย
เป็นรอยง่ายมาก
ใช่หมายถึงโทรศัพท์หรือรถ
รถ
รถ <laughs> อ๋อ เนี่ยมันค่อนข้างคมเลยนะก็ควรที่จะแบบบุพวกเอ่อผ้าหรือเศษผ้าเลยมาใส่ให้มันแบบ กันนี้หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากใช้เสร็จปิดด้วยนะเพราะว่าตอนเราล้างรถอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใช่
เข้าครับผม เข้าเนี่ยนะครับผม
นิดนึงนะครับแค่นี้เองก็มีแค่นี้นะครับเจ๊ ไม่มีอะไร
ฝั่งนี้แผงฟิวแต่ว่าแบบถ้าฟิวคงฟิวขาดอะไรเราก็สามารถแกะออกมา
ใช่ แกะมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้ ใช่เลยโอเค
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
อ่ะอีกจุดหนึ่ง ที่ผม ไม่ได้พูดถึงนะครับคือจุดนี้มาดูที่ประกับปลายแฮนด์นะครับ จุดเนี้ยผมใช้เจ้า Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ จุดที่เพิ่มเข้ามาที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับ คือเจ้านี่เลย Run Off นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถแล้วอยู่ในคลาส Big Bike เนี่ยก็อาจจะคุ้นกับเจ้าปุ่มตัวนี้ดีนะครับ มันเอาไว้สำหรับตัดการทำงานนะของเครื่องยนต์อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู สมมุติไอ้ตัว Run Off เนี่ยอยู่ใน off นะ อยู่ทางซ้ายสุดนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้ ไม่ว่าจะกำเบรกยังไงก็แล้วแต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เนี่ยครับวิธีการสตาร์ทนะครับเนี่ยเพื่อนๆรับรถมาเนี่ยก็ให้เลื่อน Run Off เนี่ยไปทางขวานะครับ แล้วก็ สตาร์ทได้เลย กำเบรกและสตาร์ทได้เลย
อืม
นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆจอดรถนะครับ การดับรถเนี่ยปกติจะมีอยู่ สอง วิธีใช่ไหมก็คือการลงขาตั้ง ขาตั้งขาตั้งข้างเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ดับรถอยู่แล้ว แล้วก็การบิดกุญแจปิดนะครับ แต่พอมี Run Off เนี่ยก็จะเพิ่ม option ที่ สาม ขึ้นมานะครับ ก็คือสามารถที่จะกด Run Off เป็น ดับเครื่องได้นะครับ เหมือนกับบิ๊กไบค์เลยนะผมค่อนข้างประทับใจ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆของประกับปลายแฮนด์ก็จะไม่ต่างกับ เจ้า Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Sprint หรือ Primavera เนี่ยก็จะไม่ต่างกันนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Vespa Sprint S หนึ่งร้อยห้าสิบ i-Get เอ บี เอส จอ tft นะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องผมได้นะครับ สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระนะครับ ในครั้งหน้าที่ผมและก็ทีมงานจะผลิตคอนเทนต์ออกมาเนาะ ใส่หมวกนิดนึง ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ